เฮ็ดยังน้อมาหนี้เฮ็ดไม่ควาดไม่ควาดเริ่มต้นยี่สิบแปดธันวาสองห้าหกสี่เนาะอันนี้อันนี้เป็นการเริ่มอ่าเรียกว่าแซมเปิลโมเดลโมเดลตัวอย่างเนาะพอนอะเดี๋ยวจะเรียกคุณพูดจะภาษาฝรั่รง <laughs> อันนี้สูตร สูตรตาเชิญบันเทิงทุ่งนะนี่มันเหมือาเชืบันเขิงทุ่งงเหนั้นเชื่องทุ่งโอ้สุดยอดเลยอุปกรณ์ปล่อยเจ้าลิงมาไอ้เดียวกินเหมือนกบตายร้องโอ้สุดยอดเลยนี่แข็งแรงทนทานแข็งแรงทนทานสวยน่าดูอีกด้วย ทำเร็วเหมือนกันเนาะเร็วอันหนึ่งจะทำประมาณห้านาทีจักอันหนึ่งใช้เวลาเท่าไหร่ใช้เวลาเท่าไหร่ก็ว่าได้กำหนดได้เดนียวกำเจี๋ยโอ้มาตรฐานมาตรฐานทำเล่นๆทำแบบเพลินๆอ้าวเดี๋ยวจากนี้ไปอ้าวได้อีกไม้หนึ่งเอฟซีออเดอร์มาได้เลยนะครับไม้กวาดทางมะพร้าวตาชื่นตัวอย่างบันเทิงทุ่งอันนี้เป็นตัวซมเิลนะครับตัวอย่าง เริ่มต้นแล้วตบท้ายด้วยคำคมนะครับคำคมก็หนึ่งอยากเร็วให้คานนั่นอยากนานให้วิ่งออคนจริงชอบทำครับคนระยำชอบจี๊ <c oughs> คนระยำหันไปทางอื่นเด้ออย่า,านไปทางนี้นะคนระยำ <c oughs> อัปเดตกันใหม่คลิปหน้าสู้ไม่สู้สู้ไม่สู้ชุดกอนนิ้วป้องอยู่ไหนนิ้วป้อง